หมู่เอ้ย 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำจั่งพ้อหน้า เจรจาเว้าม่วน มาหัวขวนโฮมตุ้ม ซุมแซวข้างแม่น้ำซี โสสิ่งดีสิ่งเศร้า คืนเข้าดอกเก่าหลังหมู่เอ้ย มาปีนี้ 17 ปีที่เฮาจาก อยากให้เบิ่งซีหลง ลอดอุโมงค์หน้ามอ เบิ่งหอนาฬิกาใหญ่ กราบท้าวมหาชัยผู้ก่อสร้าง เมืองบ้านสารคาม อลังการแท้คือห้างเสริมไทย เลาเปลี่ยนไปเป็นย่านเสริมไทยคอมเพล็กซ์แล้วเด้อหมู่เด้อ ยินดีต้อนรับการกลับมาสู่เมืองสารคามของหมู่พวกครั้งนี้ ขอให้การกลับมาครั้งนี้ หมู่พวกมีแต่ความสุขความเจริญกลับไป จากหัวใจไทยสารคาม ผอ.จุงหลิง ครูเอ ครูอนันต์เด้อหมู่เด้อ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทน เพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Yeah. Da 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 da. Da ba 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 ba. Oh. Da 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 da. Yeah. Yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิ ตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้คร
สวัสดีครับน้องๆครุทายาทรุ่น 7 นะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ู
ก่อนอื่น พี่แอดนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่ได้มี กิจกรรมรวมรุ่นของชาวครุทายาทรุ่น 7 นะครับซึ่ง รุ่น 7 นี้เป็นรุ่นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเป็นรุ่นที่มีน้องๆเกือบทุก สามสาขาเลยนะครับทั้งประถมภาษาอังกฤษและก็ คณิตศาสตร์นะครับ ในนามของพี่เองนะครับรวมทั้งพี่ๆรุ่นอื่นนะครับก็แสดงความชื่นชมยินดีกับพวกเรานะครับ พวกเราคงไม่ลืมว่าครุทายาทเนี้ยมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับว่า อุดมการณ์ที่เราเคยมีสมัยเรียนทุกคนก็คงมีเพิ่มขึ้นนะครับ พี่เองก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ไม่มีโอกาสเจอพวกเราตัวเป็นๆนะครับก็วันนี้ฝากท่านดร.ทรงศักดิ์ มาเป็นประธานในงานนะครับ เข้าใจว่าในงานวันนี้คงมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับก็อยากฝากพวกเรา 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คืออุดมการณ์ที่พวกเราเคยมีร่วมกันนะครับหวังว่ามันคงอยู่แล้วก็จะเป็นตัวเชิดชูของครุทายาทพวกเราทั้ง10 รุ่นนะครับเรื่องที่2เรื่องเครือข่ายนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าครุทายาทเราก็ได้ทำงานอยู่ในหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับเป็นครูนะครับเป็นศึกษานิเทศเป็นผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารการศึกษานะครับรวมทั้งผู้บริหารในระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็อยากให้พวกเราได้มีเครือข่ายในการพัฒนา
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ